จ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะคะเนาะ มื้อนี้พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้องมา เลี้ยงควายเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเอาบรรยากาศอยู่ท้องทุ่งนามาฝากพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้อากาศก็อันเป็นเสียวเอาคือเก่าล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์เนาะค่ะเนาะ วันจันทร์ที่หนึ่งโอ้เดือนเมษาเหรอตอนพ่อแม่พี่น้องเร็วเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าบ่ อันแม่บ้านว่าเร็วเร็วนะคะเนาะ ข้าวเดียวก็สิได้ลงนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย พอดีฝนตกให้ว่างหันสองมือเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ก็ห้องบึมบึมมามือหลังมาฮอดก็บ่ตกพ่อแม่พี่น้อง ใครอยู่มีหญ้าโป่งให้ควายได้กินเนาะค่ะเนาะ ที่ทางบ้านพ่อแม่พี่น้องเป็นจังไดเนาะค่ะฮ้อนเอาบ่ ทางหนองคายก็ฮ้อนฮ้อนเนาะค่ะเนาะเอาฮ้อนเอา มื้อนี้ก็ได้ลงมาเลี้ยงอยู่หลังห้วยหลังฝายพี่นะคะ บ่ได้ลงมาโดนละหญ้าโป่งละ ใครอยู่ค่ะควายบ่หลายโต เหลือสี่โตพ่อแม่พี่น้อง พอได้กินอิ่มๆ ฮ้อนเอาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็เป็นกำลังใจทุกๆคนเด้อค่ะเด้อ ฮ้อนเอาฮ้อนเอา น้ำอยู่ห้วยอยู่ฝายกะบกใกล้เบิดแล้วล่ะพ่อแม่พี่น้อง ฝนตกว่าหันกะตาโดนแล้วเนาะอาทิตย์ก่อนละ เสียงพ่อบ้านเราอั่นเฮ็ดหยังอืดๆอยู่พุ่นพ่อแม่พี่น้อง เราดันอีหยังเรา ก็พามาเลี้ยงแต่เช้าเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเลี้ยงแต่เช้าแล้วก็อั่นพุ่นละสี่โมงจักหน่อยสี่โมงห้าโมงก็ได้ไปนอนน้ำเข้าคอกนอนเว้นแล้วค่ะ เพราะว่ามันแดดค่ะพ่อแม่พี่น้อง ควายเฮาบ่คืองัวเนาะค่ะเนาะ แดดมาก็สิร้อนเอาโลด เลี้ยงเป็นเวลาบ่ายสามยังค่อยออกกินหญ้าใหม่เนาะค่ะเนาะ จักหน่อยนี่หน่อไม้ก็สิป่งเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องฝนตกมานี่ ค่ะแล้วก็เกิดคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง กอไผ่ก็ได้พอบ้านเรามาดันออกแล้วเด้ เกิดคือเก่าเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นหลังห้วยหลังฝายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งน้ำแม่บ้านจะให้เบิ่ง มันค่าน้ำเดี๋ยวเห็นอยู่ค่ะ เป็นห้องเป็นห้วยเนาะค่ะเนาะ ก็เหลือบ่หลายดอกค่ะ เหลือพ่อเพียงแข้งบ่ พอดีฝนตกมาใส่บางหันนี่ค่ะ จีนจีนจักหน้อยแม่สิพาไปอาบน้ำนอนแล้ว พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็กราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะเนาะที่มาเป็นกำลังแรงใจพวกเฮาเสมอมาเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แม่บ้านสิเอาลูกๆไปเข้าคอกนอนเว้นกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อสวยแล้ว คลิปนี้แม่บ้านก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้กันเด้อค่ะ คลิปหน้าจังมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรง ลำลำได้รวยกันทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้แม่บ้านก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเลี้ยงควายคือเก่าล่ะค่ะ ชีวิตประจำวันคนเลี้ยงควายเนาะค่ะเนาะสู่ไปนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ คลิปนี้แม่บ้านก็ สิได้กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะขอให้ทุกคนโชคดีเด้อค่ะเด้อ